ผมรับอาสาสมัครมาทำคดียาเสพติดเพิ่มอีกคนหนึ่ง
งานนี้พวกมันจะต้องเจอกับรุ่นใหญ่
ผลจากการที่แกมายุ่งกับคนของฉัน ผู้ถูกเลือกเท่านั้น ฟ้าดินกำหนด
กุหลาบไฟ เริ่ม 24 กรกฎาคมนี้
สนับสนุนโดย เตรียมสมองพร้อมสอบเปปทีนจีเนียสเจเนเรชั่น
สวัสดีครับ ผมผู้กองธีรธรจากกองปราบปรามนะครับ มีคนแจ้งว่ามีบุคคลน่าสงสัยอยู่มุมตึกเนี่ยฮะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ซาร่า มาทำในมุมตึกเนี่ยมีคนแจ้งว่าบุคคลน่าสงสัยอยู่มุมนี้เนี่ย
ไม่มีอะคนน่าสงสัย มีแต่คนสวย
ใช่หรือเปล่าฮะ
<laughs> ใช่สิคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีครับ เอ้ยซาร่า อยู่ดีมาต่อยพี่ทำไมอะ
อ่ะก็นี่ละครเรื่องกุหลาบไฟ เรื่องนี้เนี่ยนะผู้จัดพี่น้องพรสุดาค่ะเขาทุ่มทุนสุดๆเลย แล้วก็ซาร่านะคะภูมิใจมากๆ เพราะว่าเป็นละครบูเรื่องแรก ไม่อยากจะบอกว่าบูกับพี่อาร์ตนะ ชนะด้วยสองมือซาร่าเนี่ยแหละ
ใช่ครับซาร่ารับบทเป็นสายลานะครับ ต้องติดตามชมนะครับว่าผู้หญิงอ่อนแออย่างซาร่าเนี่ยจะเป็นผู้หญิงแข็งแกร่งได้ยังไงฮะ
ใช่ค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมีสกู๊ปเบื้องหลังค่ะสำหรับละครเรื่องกุหลาบไฟมาให้ชมด้วยค่ะ
ไปเลยครับ
ค่ายดีวันทีวีของผู้จัดน้องพรสุดาเตรียมส่งกุหลาบไฟละครแอคชั่นดราม่าไซไฟที่สอดแทรกเรื่องราวของความดีความชั่ว รวมทั้งธรรมะและอธรรมในใจของมนุษย์ลงจอให้แฟนๆละครช่อง 3 ได้ตื่นเต้นเร้าใจทุกคืนวันพุธและพฤหัสกันแล้วค่ะ โดยได้นางเอกลูกครึ่งหน้าคมซาร่าเลกมารับบทท้าทายที่สุดในชีวิตการแสดง เป็นสายลาสาวสู้ชีวิตที่ต้องทำงานหาเลี้ยงน้องๆวัยรุ่น เพราะพ่อแม่เสียชีวิต ซึ่งนอกจากเรื่องราวชีวิตดราม่าในครอบครัว ที่ต้องรบรากับน้องชายติดยากับน้องสาวฟุ้งเฟ้อทะเยอทะยานแล้ว สาวซาร่ายังต้องโชว์ลีลาบู๊แบบสุดตัว ทั้งเตะต่อยจับดาบยิงปืนโหนสลิงชนิดที่ พระเอกนักบู๊อกสามศอกอย่างอาร์ตพศุตม์ที่รับบทผู้หมวดธีรธรตำรวจปราบปรามยาเสพติดในเรื่องยังต้องยกนิ้วให้แถมออกปากว่าสาวซาร่าเตรียมขึ้นแท่นเป็นราชินีบู๊คนล่าสุดได้เลยค่ะ
ผมว่าน่าจะเป็นแบบ ราชินีนักบู๊คนหนึ่งเลยออกหมัดใส่หน่อย
เอาเลยเอาอัปเปอร์คัต
อันนี้ ด้วยท่าทางด้วยแขนขาด้วยอะไรเขาอย่างเงี้ยครับเขายาวแล้วมันก็เลยกลายเป็นออกอาวุธสวยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ขอบคุณค่ะ
ก็จะมีแบบมีคือเราเล่นบู๊มาพอสมควรนะครับเราก็จะมีบางทีที่แบบถ้าไม่สวยเนี่ยก็จะมีมาแนะนำเขาบ้างอะไรเงี้ยละครเรื่องที่แบบบู๊มาแต่ก่อนเนี่ยมันจะเป็นบู๊ที่เป็นบู๊จริงๆเป็นแอคชั่นจริงๆแต่เรื่องนี้มันจะมีเกี่ยวกับดราม่าเข้ามาด้วยนะฮะ
แนะนำ ดราม่าด้วยมีเรื่องชีวิตด้วย
มีเรื่องชีวิตด้วย
มีบูร่างกายแล้วก็มีบูด้วยการใช้ตาที่สาม
ใช่ครับ
ค่ะ ก็จะมีพวก CG เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยค่ะ
ใช่ครับแล้วก็มีแบบมีไซไฟเข้ามาเกี่ยวด้วยมีพลัง
ใช่ใช่
มีเอฟเฟกต์เข้ามาเกี่ยวด้วยมี
ใช่ค่ะ
CG เข้ามาเกี่ยวด้วย
ใช่ใช่แต่ถ้าพูดถึงบูซ่าว่าเรื่องนี้คือบูแบบเกินร้อยอ่ะฉากเปิดตัวเอาแค่ตอนแรกถ้าดูวันแรกก็จะแบบรู้สึกว่าโหทำไมมันบูมันแน่นมันสะใจมันเยอะขนาดนี้อะไรเงี้ยเรื่องนี้จะได้เห็นทั้งเรื่องเลยค่ะ
นอกจากนี้ยังมีนักแสดงคุณภาพมาร่วมสร้างสีสันอีกครับจอโดยเฉพาะหนุ่มน็อตวรลิศที่รับบทชูชิตแฟนหนุ่มของสาวซาร่าที่หน้าฉากเป็นเจ้าของเต็นท์รถหล่อสะอาดสะอ้านแต่เบื้องหลังกลับเป็นคนจิตใจโหดเหี้ยมทะเยอทะยานโลภทำสารพัดธุรกิจผิดกฎหมายและสาวเข็มรุจิลาที่กลับมาสวมบทเป็นนาสุดามือสังหารสุดเหี้ยมคู่ปรับคนสำคัญของสาวซาร่าในเรื่องค่ะ
อย่างตัวเราเราก็ถูกฝึกมาให้เป็นนักฆ่าโดยเฉพาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้ทำทุกอย่างโดยที่แบบไม่รู้สึกอะไร
แต่ทุกอย่างทำทุกอย่างคือเราเป็นคนที่มีความมีกิเลสเยอะมากเงี้ยคือมีงานปกติแล้วแต่มันก็ไม่พอค่าใช้จ่ายก็เลยต้องทำทุกอย่างเพื่อให้ได้เงินมากที่สุดนะครับทุกๆวิถีทางอะไรเงี้ยครับ
ก็เชื่อว่าทีมงานทุกคนเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้กำกับหรือแบบช่างไฟช่างกล้องนักแสดงทุกคนเต็มที่มากนะคะเพื่อที่จะสร้างสรรค์ผลงานดีๆออกมาให้ดูกันยังไงก็ฝากละครเรื่องกุหลาบไฟไว้ด้วยนะคะ
เป็นไงครับเรื่องนี้เราสองคนเนี่ยได้เหงื่อกันสุดๆเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะซาร่าเล่นเรื่องนี้นะคะขอบอกว่าแข็งแรงขึ้นเยอะเลยแล้วก็ผู้หญิงทุกคนจริงๆแล้วสามารถปกป้องตัวเองได้นะคะซาร่าขอเป็นกำลังใจผู้หญิงทุกคนละกันค่ะ
ใช่ครับแต่ตอนนี้เราสองคนนะครับมีข่าวในวงการบันเทิงมาอัปเดตกันไปดูกันเลยครับ
อีกหนึ่งคู่พระนางคลื่นลูกใหม่ไม้วริศและพริมพริมาแห่งละครผู้ดีอีสานก็ขอโชว์ความสามารถหลายอย่างนอกจากเป็นนายอำเภอสุดเท่กับไอ้หยางให้แฟนๆลุ้นทั้งเรื่องรักและเรื่องคดีในเรื่องแล้วทั้งสองคนยังร่วมมือการโชว์พลังเสียงในเพลงประกอบละครสุดเพราะที่แฟนๆกำลังพูดถึงกันว่าใครเป็นเจ้าของเสียงใสๆที่ได้ยินโดยนางเอกพริมร้องเพลงไตเติ้ลชื่อเธอคือจุดๆๆพระเอกไม้ร้องเพลงรักไม่มีเหตุผลท้ายละครงานนี้เจ้าตัวขอ confirm ด้วยการร้องสดๆมาให้แฟนๆสีสันบันเทิงฟังกันโดยเฉพาะค่ะแหมเป็นนักแสดงช่อง 3 เข้าสู่ยุค AEC ต้องทำได้ทุกอย่างจริงๆแฟนๆติดตามทั้งเพลงทั้งละครผู้ดีอีสานกันได้ทุกเย็นวันจันทร์ถึงศุกร์ 6:45 น.ค่ะ
ผิดหรือถูกไม่รู้
ความรักไม่มีเหตุผล แค่ได้ขอรักใครสักคน จะสุขจะทุกข์ก็ไม่เป็นไร
เธอคือบทเพลงที่ฟังครั้งเดียวก็เพราะจับใจ
เวอร์ชันจริงน่าจะเพราะกว่านี้เยอะมาก
ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ ก็ละครของเราแล้วก็เพลงที่เราร้องด้วยนะครับ จันทร์ถึงศุกร์ครับ 18:45 น.ครับผม
ค่ะผู้ดีอีสานนะคะ
แก๊งขนมหวานพลังเยอะอย่างสาวๆสตรอเบอรี่ชีสเค้กก็เตรียมมาสร้างความสดใหม่ให้หน้าจอช่อง 3 กับการก้าวเข้าสู่ปีที่ 8 ด้วยการเปิดตัว 8 พิธีกรใหม่ของรายการและถือว่าพิเศษที่สุด เพราะเป็นครั้งแรกที่มีพิธีกรหนุ่มน้อยมาร่วมกลุ่มสตรอเบอรี่ชีสเค้กด้วย โดยผู้จัดพี่ตุ๊กจันจิราเปิดตัว 4 สาวน้องใหม่ต้านเอนจอยเอมิเอยและ 4 หนุ่มนิกโซพลัสเตอร์ไบรท์ที่ต้องบอกว่าแต่ละคนแจ่มว้าวทั้งโปรไฟล์หน้าตาความสดความน่ารักพร้อมปรับโฉมรายการใหม่สร้างเป็นซีรีส์เรื่องราววัยรุ่นที่แสดงโดยทั้ง 8 พิธีกร รวมทั้งพิธีกรรุ่นพี่ออมสุชา เอกบุษกร ทัพทิมและจุ ยังมีพี่ยงทรงยศนำทีมกำกับให้อินเทรนด์สุดๆ แฟนๆ เตรียมพบชมใหม่กันได้เดือนตุลาคมนี้ค่ะ
ก็เป็นสตรอเบอรี่ชีสเค้กอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ที่อยากให้ลองติดตามผลงานพวกเขาดู คือจะได้เห็นพลังของคนรุ่นใหม่ ในยุคนี้อีกรุ่นหนึ่งที่สร้างความสุขให้กับคนดูได้
ตอนนี้นะคะซาร่าก็ขอฝากละครเรื่องกุหลาบไฟด้วยนะคะ เป็นละครที่ซาร่าบูมมากที่สุดแล้วก็ทุ่มเทสุดๆด้วยค่ะ
ใช่สิครับ ทุ่มเทฮะทุ่มคนทั้งกองลงไปที่พื้นหมดแล้วครับ แต่ไม่ได้แค่บู๊อย่างเดียวนะครับ เรื่องชีวิตของซาร่าในเรื่องเนี่ยเข้มข้นมากครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะครับ ทุกพุธพฤหัสครับ
ใช่ค่ะ ติดตามให้ได้นะคะ หลังสีสันบันเทิงค่ะ
ใช่ครับ นั้นเราสองคนได้เวลาไปปราบปรามคนชั่วกันแล้ว
ใช่แล้วค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เอ้าสงสัยจะรีบมากเนี่ยเดี๋ยวตามไปก่อนนะฮะ